มันเดินตามมาติดๆเลย
เชี่ยใกล้ไปเอาพังแล้วตรงนี้
เอ้าปืนแตก
เอาปืนพัง
แตก
ปืนพัง
แตกแล้วแตกแล้ว
ปืนใหญ่พัง
ปืนพังแล้ว แล้วไงต่อเนี่ย
เออสวยพี่1,800 สวยอุ้ยแตก
เออซ้ำอีกทีเอาแตกหมดแล้ว
แตกหมดเลย แตกหมดเลย
กระสุนกระสุนกระสุน
ขอกระสุน
โอเค
drop มา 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 drop มาพี่
เดี๋ยวพี่โยนเลยนะพี่โยนเลยนะโยนแล้วโยนแล้วโยนแล้ว
พี่มันตกพี่มันตกมันตก
กระเป๋าพี่ เฮ้ยกูขึ้นมาบนตัวมันได้ด้วยเหรอ
ขึ้นมาบนตัวได้ด้วยเหรอ
ตกปิวเลย ตกปิวเลย
ขึ้นมาบนตัวได้ด้วยเหรอ
เลือดเป็นแสนพี่ยิงไปเถอะ
ปืน อะ100,000เลยเหรอ จริงปะเนี่ย
คือ
มึงอำปะเนี่ยเริ่มเป็นแสนเลยเหรอ
เขาเอาไว้ใช้แทงป้อมปืนกัน
พี่ก็จะมาทักทายมันหน่อยไงแล้ว เอาให้มันเป็นเป้าซ้อมยิงเฉยๆอ่ะ ปลาถึงไหมเนี่ย ยิงหัวไปดิ ไม่เอา โอ๊ยกระเด็นไปละ
เอาเดียว เดี๋ยว หรือเปล่าวะหรือแม่งไปหมดวะไปหมดปะพี่
มาแมน จับเลยไหมหรือยังไงโกเลมจับเลยไหมหรือยังไง
แล้วพี่คอยยิงมันก็ได้เดี๋ยวผม
พี่ก็ จับก็ได้ จับก็ได้พี่ผมเอาลูกกระสุนมาละ
เดี๋ยวผมขี่
กระสุน58ด้วยเหลืออะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยพี่ไปด้วยดิพี่ไปด้วยดิ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวใส่ไว้ทั้งสามกระบอกเลยนะ
ได้พี่ได้
เนาะ
จะยิงได้ไหมเดี๋ยวเอา RPG ยิงเปิดเลย
ฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ
ได้หมดพี่ได้หมด่
งเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะพี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
ยิงให้มันเดินมาก่อนอ่ะยิงให้มันลุกมาก่อนอ่ะแบบลุกออกมา
ปีเตอร์ไปไหมปีเตอร์
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เออได้พี่ได้
โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
ไปเลย let's go
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
อยู่ไหนกันวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่นี่อยู่นี่
ระวังนกตายนะ
เดี๋ยวผมเตรียมซัลเฟอร์เอามาจับ
เออว่ะ เอานกเก็บเดียวเนาะ
ใครเป็นคนไอ้
มีใครบอก
ขับพาราเซอร์
ติวเตอร์เลอร์ให้กูรู้คนบ้างไหม
เดี๋ยวผมขับให้ก็ได้
แต่ผมเปิดเลย
<laughs> นางสารนะ
ระวังนะระวังนะ
ขอขึ้นไป
เอ้ยขึ้นมาขึ้นมาพี่
หาเปิดอุ้ย
ด้วย
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
ขอขึ้นไปด้วยดี
หาละเล็งก่อนเล็งก่อนเดี๋ยว
พี่กด E แล้วพี่ขึ้นมาพี่
โอเคโอเคขึ้นมาแล้วโอเค
มันโยนหินแล้วมันโยนหินแล้วอย่ายิงซ้ำเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
ช่วยยิงช่วยยิง
มันตายเดี๋ยวมันตาย
พอ พาราซอพาราเซอร์แทงไหวอยู่พี่
รอ
โดนปะโดนปะ
ไม่โดนหัวเลยหัวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอานกออกไปทีเอานกออกไปทีเอานกออกไปทีขอร้องเอานกออกไปที
ได้
ยิงปืนยังไงวะเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเดี๋ยว
โอเคโอเค
รอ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 ให้มันหักก่อน
อ๋อ
อู้มัน จะตายแล้วมันอยู่ใกล้เกิน ชิบหายแล้ว
อุ้ย1,800แรงจัด
เฮ้ยใครไปยิงอะไรใส่ยิงใส่หัวนะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โอเคโอเควิ่งเลย
ไปไป
นั่นแหละ
พาราเซอร์เลือดออก
โอ้ปรับยากว่ะ
เออแบบยากจริงหมุนยากว่ะ
ปรับยากปรับยากผมยากมาก
หมุนยังไงเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โดนหัว
เออ
อืม
เออหัวเหมือนกันนั่น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โห
หนีแล้วปะ
เอามันหนีมันหนีมันเดินกลับแล้วมันเดินโอ้ยมันเดินไปตามคนยิงไอ้เนี่ย
กูหรอก
มาแล้วพี่มาละ
มาโอเคมาแล้วมาแล้ว
มันขยับปืนใหญ่ยังไงวะเนี่ย
หัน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 
อ๋อหันเมาส์ไว้ใช่ไหม
ไม่กด E ค้างแล้วก็ปรับเดี๋ยวผมยิงเองก็ได้
โอเค
ไอ้ที่จนมุม
โอ้
ต้องอีค้างเหรอ
จนมุมจนมุม
เอาเราเป้าก่อนเราเป้าก่อนเราเป้าก่อนเป้าไม่นิ่ง
ขอวิ่งอ้อมก่อน
เจ้า
อ๋อต้องอีก่อนโอ้
เต็มตูด
แทงไว้อยู่พี่พอเซอร์เลือด
มามา
หัน
เป็นหมื่น
อ่า
ตรงเนี้ย เปี้ยงนั่นไงเล่า ไม่โดน
แง่
สูงไว้
รอรอรอเป้านิ่งก่อน ยิงยาก โอ้ยไม่โดน
น่าจะเอาหมูป่ามาฮิวด้วยไอ้เหี้ย
นัดนี้เต็มเต็ม
ไม่โดนหัวสวยครับสวย
ไปทางขวาอยู่ไหนวะ เลี้ยวขวาอยู่ไหน แดงขึ้น นัดนี้เต็มเต็ม
อุ้ยพี่ยิงใกล้ใกล้เราเหลือเกิน
ไกลเกิน โอ้มันเดินตามมาติดๆเลย
โอ้ย
ติดๆเลยมันเดินตามมาติดๆเลย อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
ตามเหรอได้ ที่เล็งเป้าอยู่
โอ้โหมันเดินตามติดเลย
วิ่งอย่างไวเลย
โอ้โห ไอ้เชี่ยไกลไปเอาพังแล้วตรงนี้
เอ้าปืนแตก
เอาปืนพัง
แตก
ปืนพัง
แตกแล้ว
ปืนใหญ่พัง
ปืนพังแล้ว แล้วไงต่ออ่ะ
เดี๋ยวนั่นแตกแล้ว
คันนี้ล่ะ
กระสุนกระสุนกระสุน
เดี๋ยว
เดี๋ยวคิว
เล็งลงเล็งลงเล็งลง
ว้าย เดี๋ยวเล็งอยู่เล็งอยู่หักลงอยู่
ลงขวาอยู่ไหนเนี่ย
เออสวยพี่1,800 สวยอุ้ยแตกหมดเลย
เออตามอีกทีเอาแตกมาแล้ว
กระสุนกระสุนกระสุน
แตกหมดเลย
เฮ้ยมีสำรองมีสำรองโดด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 ข้ามโดดข้ามมีสำรองมีสำรอง
มาดิมามามาดิมามา
เออพี่รอไว้พี่รอไว้ฟุกพี่รอไว้
ขอกระสุนขอ กระสุนขอกระสุนขอกระสุนขอกระสุน
ไอ้ฟุกล่อไว้ฟุกล่อไว้
ขอกระสุนหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
ล่อไว้ล่อไว้
ทันกูเปล่า
ชิบหายแล้วกระสุนหมดเลยอ่ะมันอยู่ข้างบนอ่ะกระสุนอ่ะ
ไอ้ฟุกวิ่งรอบหินเออวิ่งรอบหินใหญ่อะวิ่งรอบหินใหญ่จะไม่ได้โดน
กระสุนไม่มีแล้วกระสุนหมดแล้ว
อ๋อกระสุน
เออโอ้โห
คือมันอยู่ในกระเป๋าข้างบนน่ะกระสุนน่ะ
กูมันตบกูแตกเลย
มันไม่เท่าไหร่ปะน่ะ
ไม่ตายเหรอ
เอา
มันไม่เท่าไหร่อ่ะ
เวลแตกแล้ว
มันเวล
เวล95
ใช่ใช่โกเลม95
โอ้ยพี่
อ้าว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อ้าว ชิบหายแล้วอ้าว
เฮ้ยพาไปเอากระเป๋าหน่อยกระเป๋าอ่ะมันเอาได้นะเดี๋ยวเดี๋ยว
กระเป๋าเหรอ
ต้องเดินขึ้นไปเก็บ
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
แมนแมนแมนเดินก่อนแมนเดินก่อนเดินก่อนแมน
พี่รอไว้พี่รอไว้เดี๋ยวผมพาพี่ชอไปเอาพี่เห็นกระเป๋าข้างบนวะพี่เก็บหน่อย
หายแล้ว
กระเป๋าโอเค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 
กด กด F แล้วก็เก็บเลยกด
พี่เก็บ
F แล้วก็เก็บเลย
โอเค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 ได้หนึ่งกระเป๋าสามลูก นี่อีกลูกนึงอีกลูกนึง
ใช่ใช่ใช่เอามาให้หมดมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วแล้ว
โอเค
พี่
แล้วแล้ว
โอเคโอเคเอามาแล้ว
โดดไปพี่โดดไปพี่โดดไปพี่โดดไป
โอเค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 เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยว
โดดมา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 
เอาแล้วไงต่อวะ
ขอกระสุน
โอเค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 
drop มา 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 drop มาพี่
เดี๋ยวพี่โยนเลยนะพี่โยนเลยนะโยนแล้วโยนแล้วโยนแล้ว
พี่มันตกพี่มันตกมันตก
อ้า กระเป๋านี่ อ้าเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไป
พี่
กระเป๋าลง
เอา
ผมแทงพี่ผมแทงพี่ผมแทง
มาแล้ว มันได้ไงแล้ว
ผมแทงผมแทง ผมแทง
หัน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 ก่อนหันก่อนเร็วๆหันหัน
ผมแทง ผมแทง ผมแทงผมแทงอยู่ผมแทงอยู่
เอ้ย
ผมแทงอยู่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 ผ่าน
หัน
ไป
ผ่าน
หันหันหัน
หัน
อุ้ย
เอาแว็บ
เอาตายหนึ่งอะไรเนี่ย
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวเร่งลงเร่งลงเร่งลงมามึงมากันเนี่ย โดนไหมเนี่ย
ไม่โดน
จริงๆอ่ะ
ไม่โดนเหรอ
พี่
ถ้าเกิดจริงๆถ้าเกิดจะจับแบบควรสร้างกรงนะกรงโกเลมอ่ะเล็กๆอ่ะเออมา
ใจอุ้ย
1,800
ปิดไว้น่ะ
โดนพี่ 1,800โดนเต็มเต็มเลย
เต็มเต็ม โอเคมาดิตามมาตามมา
ยิง ยิงหัวนะยิงหัวยิงตัวยิงหัวยิงหัว
ไอ้ เหลงตรง
ยิงตัวยิงหัว
หันมาดีมันไม่สนใจเราแล้วอ่ะ
เล็งเล็งเล็งแม่นๆพี่ยิงหัว
มันตี ไล่กูเนี่ย ยิงมันตีโว้ย
เออพี่ฟุกเราไว้พี่ฟุกเราไว้พี่ฟุกทำหน้าที่ได้ดีมากพี่
เราไว้กว่าเรามาแล้ว อ้ายมันสนใจเราแล้วไอ้เหี้ยอ๋อ
กูไปข่าว RPG อะ
จบไป
กู
ไป
ต้องไปข่าว RPG กูต้องไปข่าว RPG
โกเลมมันจะตายแล้วอ่ะตัวมันเริ่มร้าวหมดแล้วนั่น
งั้นเหรอ
อันนี้แล้ว
แล้วไงดีล่ะจะตายแล้วทำยังไงอ่ะ
ต้องยิงใส่หัวนะต้องยิงหัวไม่รู้ว่ายิงหัวนัดนี้มันจะตายหรือว่ามันจะน็อกหรือเปล่าไง
แต่อย่างนั้นเราก็ต้องใช้ คนแล้วแหละไม่ตายเหรอ
อย่าเอาปืนยิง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 ใส่มันนะเดี๋ยวมันตาย
เอาขวานเลยแล้วกันโอ้ยไม่ไหวว่าตีแรงเกิน
ชิบหายแล้ว
ตามใครเนี่ย
ยิงมา
เอาไง โอเค โอเคเราไว้ฝันต่อหน้าเลย อ๋อทีเดียวตาย
อุ้ยโอ้ย
มึงคิดได้ยังไง มันมาแล้ว
บินมาแล้วมึงห้าว
ล้มเหลวได้ยังไงกัน
ต่อยมัน
มา
เอาไงมันจะตายอยู่แล้ว
นี่
ชิบหายแล้ว
มาเร็ว
โอ้เว้ยมองหน้าใครเนี่ย
กูนี่ไง
เออ
เฮ้ยกูขึ้นมาบนตัวมันได้ด้วยเหรอ
ขึ้นมาบนตัว
ตบปิวเลย
ตัวลอย
ได้ด้วยเหรอ
ตบปิวเลย
ขึ้นมาบนตัวได้ด้วยเหรอ
ตัวลอย